อือหือ ที่จะที่จะเรียนตอนนี้อยู่นะ
ว่าทำไมกลิ่นมันแรงยังอยู่เนี่ย ทุกคนเราเจอแล้วนะ ไปเดี๋ยว
เราค่อยล้างน้ำ น้ำมนต์เอา ต้องไปหาพันป่าย
นี่ทุกคนไม่ใช่น้ำฝนนะทุกคนนี่คือ น่าจะเป็นน้ำเหลืองมันนะ โคตรเหม็นเลยนะ แต่ว่าไฟเนี่ยลุกค่อนข้างที่จะแรงเลยเพราะว่าเราใช้ไผ่เยอะมากเลยทุกคน
ใช่
ดูดิ ทำการเผานะ
เราก็จะ
ต้อง
รอสักพักหนึ่งนะ
ต้องรอสักพักจนกว่าไฟเนี่ยจะมอดเกือบหมดนะพี่
ใช่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะผมก็วันนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางเข้ามายังป่ากับจินดานะผม ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อืมก็วันนี้เนี่ยจินดาก็ได้ชวนผมเนี่ยมาเป็นเพื่อนนะผมก็ได้ข่าวว่าจินดาเนี่ยได้ไปเห็นอ่าศพของ
ใจจอมขมังเวทนะ
ยายจอมขมังเวทนะทุกคนก็มากับจินดาใช่ไหมเฮ้ยมากับน้องมอส
ใช่ ใช่มากับน้องมอส
อ่ามากับน้องมอสจินดาเนี่ยได้ไปเจอ
ใช่
เหมือนว่าแกจะตายนะทุกคนเหมือนว่าแกจะเสีย
ใช่เหมือนเรียก แกจะเสียเพราะเพราะว่าแกเนี่ยศพเนี่ยเริ่มขึ้นอืดแล้วนะไม่รู้แกเนี่ยตายมากี่วันนะแล้วก็แมงวันเนี่ยมาตอมนะ
อ่า อืม อือฮึ
แต่ว่าพวกผมไม่ได้ไปจับต้องเนื้ออะไรนะแค่เรียกเขานิดหน่อย
อ่าวัน อืมก็วันนี้ผมก็เลยจะกลับมาดูนะทุกคนว่ายายเนี่ยได้แกได้เสียชีวิตจริงหรือเปล่านะ
จริงๆหรือเปล่าใช่แต่ถ้าเสียจริงแล้วก็คงต้องเผาแก
อืมก็ เราเองก็คงจะต้องเผานะทุกคน
ใช่ครับผม
โอเคตอนนี้ก็ ฝนเนี่ยมันเริ่มจะลงไปแล้วทุกคนเพราะฟ้าเนี่ยยังฟ้าเนี่ยครึมๆนะ ไม่รู้ว่าจะเผาติดหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าทุกคนไป ไปจินดาเดินทางกันต่อนะ
ใช่
วันนี้เราก็เปลี่ยนเส้นทางเดินนะจินดาเรามาอีกทางกันทุกคน
เรามาค่ะ
เรามาอีกทางนะ
การที่ไม่ใช่ป่าไผ่นะ เอาวัวพุทธก็มาครบสองเดือน
ฝนก็เริ่มจะตกนะทุกคนสังเกตได้นะผม ดูดิเรามากัน ก็ จินดาโชคดีนะพูดถึงที่เรามาเนี่ยอ่าฝนยังไม่ตกลงมาหนักมากนะฝนตกปล่อยๆนะทุกคน ตอนนี้เราก็เลือกที่จะมาอีกทางหนึ่งนะ ผมยังไม่ได้มาอ่านานนะจิตอ่าทุกคนจินดาเนี่ยกับน้องมอสเนี่ย เขาเนี่ยได้มาที่นี่กันสองคนแล้วก็บังเอิญ ไปเจอศพ ไม่รู้ว่าเป็นศพหรือเปล่าทุกคนเหมือนจะเสียชีวิตนะน้องบอก เหมือนว่าเขาเนี่ยจะเสียชีวิตวันนี้ก็เลยกลับมาพิสูจน์ว่าเขาเนี่ย เสียชีวิตจริงๆหรือเปล่านะ เพราะว่า ถ้าเกิดเสียชีวิตจริงๆเราปล่อยไว้นานๆเนี่ย มันอาจจะมีพวกสัตว์ป่าอะไรเงี้ยมาลากไปกินก็ได้นะเพราะว่าสัตว์ป่ามันจะได้กลิ่นนะครับผม วันนี้ก็เลย อืมมาเดินทางมา ถ้าเจอแกเนี่ยเสียชีวิตจริงๆก็คือคงจะต้องอ่า เผาศพให้แกนะ ไม่รู้ว่าจะเผาได้หรือเปล่าเพราะว่าฟืนเนี่ย ค่อนข้างที่จะเปียกเลยแต่ก็จะพยายามดูทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะ ไปทางกันต่อทุกคน ไปจินนะพร้อมยัง ทางไหนวะ
ไม่ได้
เอาไม่
ใช่เอ่อที่แม่ แม่น้องพัดอยู่อะป้าบัว
เอาที่ทางนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
รู้ว่าทางนี้ ไปนำไปได้ยังไงนะ
ที่ อยู่ข้างบนใกล้สมบัติของป้าบัวเลย
อ๋ออ๋อข้างบนนู้นดิใช่ไหมนะ
ที่ที่เก่าที่เราไปเอาสมบัติของป้าบัวจำได้ปะ
อ่า
ใกล้ๆเลยแต่ว่าเขาอยู่ข้างล่างหน่อย
ไป อ๋อทางนั้นเหรอนึกว่าข้างบนนู้น
พี่คิดว่าจะติดไหมไฟ
ไม่รู้อ่ะ
เราลองเสี่ยงดูนะ
ก็ลองเสี่ยงดูถ้าไม่ติดก็ ต้องทิ้งศพไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ รอให้มันอ่าฝนหยุดก่อนแล้วก็ให้อ่า ต้องทำการเผาอีกที
ไม่รู้ที่หลายคนมาเม้นว่าทำไมเขาตายง่ายจังอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ
เออเออใช่ใช่
คนมาแล้วเขา เขาไม่รู้ว่าเกิดจากเกิดจากอะไรอะที่เขาตายไม่รู้ว่าที่เราจากกันวันนั้นอะเขาเจ็บหนักหรือเปล่าช้ำในหรือเปล่าโดนไป เยอะอยู่อะแล้วก็โดนไม้น่ะ
ฮะ
ส่วนทวารไปทุกคน
เกิดจากเราเหรอ
ไม่รู้ว่าเกิดจากเราหรือเปล่า แต่โดนไปเยอะแล้วก็โดนไม้เอ่อส่วนทวารไปด้วยพี่
เฮ้ยทุกคนโดนเยอะใช่แต่ว่า คือผมก็ตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนั้นเรามาปุ๊บเราก็เราก็กลับกันเลยผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรไง
ใช่
พอจินามาเห็นปุ๊บเออแกเสียชีวิตแล้วเหรอวะ ตกใจเหมือนกันนะ
ไป ดูทางนะมันซับซ้อนมาก
มีแต่ป่าไผ่เนาะ
น่าจะลงไปแล้วก็ขึ้นทางนี้หรือเปล่าที่แบบเออเออใช่ใช่นะ
ไปดูดิ ผมว่าทางนี้แหละ
เพราะทางนี้มันซับ
อุ้ย ตรงไหนวะ
จะขึ้นไป
ขึ้นไปอีกปะ
ขึ้นไปอีกหน่อยพี่
ไม่ได้มานานมากเลยนะ
แต่กลิ่น กลิ่นนั้นมาแรงมากนะ
กินแล้ววะ
กลิ่นฝนตกเลย
กินอะไร
กลิ่นยังพอมีจางๆนะพี่
ทางนี้เราไม่กินนะมีกลิ่นแล้วนะ
คือแถวนี้แหละ
กินนะ เจอเจอแล้ว
โอ้นี่ไงใช่ใช่พี่นี่แหละ
นู่นนู่นใช่ปะ
ใช่ มันกลมกลืนกับพื้นไงมองไม่ค่อยเห็น
ใช่ปะตรงนี้ปะ
ใช่ใช่นี่แหละ
ไปดูดิลองหมดนะ
โอ้โห นี่คือที่จะยังพอมีอยู่นะ
ว่าทำไมกลิ่นมันแรงยังอยู่นี่ ทุกคนเราเจอแล้วนะ
อยู่นี่พี่
โอ้ย
เจอไหมพี่
ทุกคนดูดิ คือไม่รู้ทุกคนเจอนะ จินดา จะแบกไปจริงเหรอ
ไม่รู้พี่มันมันก็มีแบบ น้ำหนองน้ำหนองมานะไม่รู้ว่าเราจะใส่เจอได้หรือเปล่านะนิดหน่อง นะ
เหม็นมากเลยอะ
นะผมมองด้วยตาเปล่าผมเจอแต่ผมไม่กล้าใส่
เหม็นมากเลยทุกคน คือกลิ่นแกออกเลยนะผมว่าน่าจะยังน้อยก็ต้องสามสี่วันแล้วอะ
หน้านี่เละเลยพี่ถ่ายไม่ได้น้ำหนองเต็มเลย
ใช่เหรอ
น้ำเหลืองไม่ใช่น้ำหนองน้ำเหลืองเหลืองเลยน้ำเหลืองตรงเนี้ยเต็มเลย
เอาไงดีวะเนี่ย เห็นว่าจงต้องสักอะ
ใครเห็นเยอะไม่ค่อยได้ใช่ไหมมันติดเหลืองใช่ไหมพี่
มันเดี๋ยวมันติดอันนี้เพราะว่ามันพวกนี้ พวกนี้อันตรายว่ะ ผมทายทุกคนเห็นจะจากไม่ได้ว่ะ
ตัวตัวติดเหลืองติดแดงเลยพี่
เอาไงต่อเนี่ยฝนก็ตกอะทุกคน
ไหมพี่ลากตัวเลยไหม ตอนนี้เจอพวกนี้ด้วย
เฮ้ยจินะ มีปลวกดู
พวกด้วย
เผาไม่ได้ตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้เผาไม่ได้
อ๋อมีพวกตรงนั้นอ๋อตายใกล้พวกเลยด้วย
มีจอมปลวกอยู่ทุกคนตรงนี้เจอปะ
อ๋อเจอแล้ว
ตรงนี้เผาไม่ได้นะจินะ
ต้องสังเกตเลย
เราเผาเหมือนเผาตัวปลวกเองก็มีเจ้าที่อยู่นะแล้วเหมือนเราเผาทับที่เขาอะ
เราจะไปลากตรงไหนพี่
ต้องลาก ต้องลากเผาข้างล่างนู่นหน่อยจินะ เพราะว่าตรงนี้มันมีอันนี้อยู่ มันมีจอมปลวกจอมปลวกเองก็มีอันนี้อยู่นะแต่ไม่รู้ ผมไม่รู้ว่ามันยังมีเจ้าที่อยู่หรือเปล่านะแต่ว่าเผาตรงนี้ไม่ได้ทุกคน
ทางเรารีบไปดีกว่าพี่
แต่เราขนนี่ก่อนว่า มันนาดีอะ
พี่ลากไปไหวไหม
มากเลย
กินแรงจริงพี่ ขนาดฝนตกแมงวันยังมาตอมอยู่นะ เอาไงเราลากไปเลยไหม ลากเสร็จเราก็ต้องล้างมือกับน้ำมนต์นะพี่ ต้องไปหาอาจารย์นี่ ได้ไหม
ไปเดี๋ยว
ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เอ่อระวังศพข้างล่างนู่นเลยทุกคน
กินได้ ว่าเผานี้แหละไม่ไหวแล้วข้างล่าง
ตรงนี้ไหมพี่
ข้างล่างเผาไม่ไหวแล้ววะ เพราะตอนแรกผมว่าจะลากไปข้างล่างก่อนนะแต่ว่า ไม่ไหวพี่แล้วก็กลิ่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่ากลิ่นแรงมาก ผมเนี่ยลากลงไปไม่ไหวนะ หืม กลิ่นนี้ติดมือเลยนะพี่ ผมเนี่ยลากลงมาได้ประมาณไม่ไกลมากนะพี่แต่ว่าไม่ไหวละ มันหนักด้วยแล้วก็ กลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยนะพี่เหมือนว่าศพเนี่ยตายมาประมาณ
วันสองวันสองวันสามวัน
สี่ สามสี่วันละคิดว่านะ
ประมาณนั้นนะ
พอกลิ่นมันออกแล้วก็ ตอนนี้น้ำเหลืองมันมีแล้วนะพี่ แล้วน้ำเหลืองมันดำๆยังไงไม่รู้พี่ผมรู้สึกว่า มันเหม็นตรงน้ำเหลืองจริงนะ น้ำเหลืองมันเหม็นมากเลยแต่ผมจะลองทายกล้องหลังให้พี่ดูนะน้ำเหลืองคือเหม็นมากเลยพี่
ใช่พี่
อ่านี่ทุกคนดูนะ น้ำเหลืองใช่ป่ะ
ไม่พี่
แต่ทุกคนผมจะให้ทุกคน
แต่
เนี่ย มันเหม็นตรงนี้เมื่อกี้ผมไปจับโดนอ่ะ นี่น่าจะเป็นน้ำเหลืองของมันนะทุกคน
เนี่ยเรื่องแล้ว
คือแบบ เหม็นมาก จับได้วะจินะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยล้างน้ำ น้ำมนต์เอา ต้องไปหาพันป่าย
นี่ทุกคนไม่ใช่น้ำฝนนะทุกคนนี่คือ น่าจะเป็นน้ำเหลืองมันนะ โคตรเหม็นเลย
อืม ขนาด ผมไม่ได้เตะกลิ่นนี่คือแรงเลยทุกคน
เนี่ยผมไป
ไม่ไหว
แล้วดำๆนี่คืออะไรวะจินดา
ไม่รู้พี่ ดำๆเลยนะทุกคนดูดิ
เป็นของไอ้ปะของเข้าตัวปะ
ของออกจากตัวหรือเปล่า
เออของจากตัวปะ
ดำดำดำเนี่ยเลยทุกคน นี่
ไม่ไหวละ
เอาเหนียวไหมพี่เอาเหนียวไหม เอาไงพี่รีบเผาดีกว่ามั้ง
เออเผากันไม่ไหวไม่ผมขอนั่ง นี่ไม่ติดไปเลย โหชิตา คนตอนนี้ฝนเนี่ยกำลังเริ่มตกแล้วทุกคน
มีเสียงอะไรร้องเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคน
เยอะจัดเลยตอนนี้เราก็ เริ่มทำการเผาแล้วทุกคนตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะผมเองก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่หาฟืนให้พี่ดูนะ แต่ว่าไฟเนี่ยลุกค่อนข้างที่จะแรงเลยเพราะว่าเราใช้ไผ่เยอะมากเลยทุกคน
ใช่
ดูดิ ทำการเผานะ
เราก็จะ
ต้อง
รอสักพักหนึ่งนะ
ต้องรอสักพักจนกว่าไฟเนี่ยจะมอดเกือบหมดนะพี่เพราะว่าเผื่อเผื่อว่า
ใช่ ใช่ครับ
ศพเนี่ยมันไหม้หมดนะเพราะว่าฝนเนี่ยมันตกนะทุกคนพอฝนตกเนี่ยอาจจะแบบถ้ามันตกหนักขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยสุ่มไฟเรื่อยๆจนกว่าอ่าร่างของแกเนี่ยจะ
สุ่มไฟเรื่อยๆใช่ เหลือแต่
เหลือแต่ขี้เถ้านะ
ขี้เถ้าใช่
อืมเราก็ต้องนั่งรอแบบนี้นะทุกคน
ไม่แน่ถ้าอันนี้ขี้เถ้าเดี๋ยวเราเอาไป ใส่ตรงไอ้นะอะไรนะถุงขาวอะแล้วก็เอาไปปล่อยลอยอังคารนะ
อ่า อ่าเราจะก็ต้องกลับมาที่นี่ไงทุกคน
ของเถ้า ใช่ต้องทำมาเอาขี้เถ้าเขา
ไฟลุกแต่ไม่รู้ว่าไฟนี้มันจะพอหรือเปล่าแล้วก็ดูจากสถานการณ์ของฝนเนี่ยอ่ะ
เนี่ยพี่ตั๊กรอบหน้าถ้าเรามาต้องเอาอาจารย์มาบ้าง อาจารย์มาเก็บขี้เถ้าด้วย
เออก็ดีนะพูดถึงอ่ะ
ถ้าอย่างเราเราไม่น่าจะได้นะ
ได้ยังก็ได้
เพราะว่าเขาเอ่อเล่นของมนต์ดำมา
ได้เหมือนกัน
อ่ะถึง
เดี๋ยวเราก็จะนั่งรอนะพี่เพราะว่า ถ้าเรามานั่งรอเนี่ยถ้าฝนตกหนักขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันจะไหม้ไม่หมดนะแล้วก็มันก็จะเป็นการไม่เคารพศพด้วยนะ
ใช่ ใช่
เราก็ต้องร่องรอจนกว่าขี้เถ้าเนี่ยมันจะไหม้หมด
หรือว่า ฝนมาเรื่อยๆทุกคน
ฝนเนี่ย ตกมาเรื่อยๆแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยผมพี่ ระหว่างที่เราเนี่ยกำลังหาฟืนก่อไฟเนี่ย ผมได้ยินเสียงบางอย่างนะดังมาจากข้างบนนั่นนะ
ใช่ได้ยินเหมือนกันทุกคน
เสียงแบบโอดครวญเหมือนจะร้องไห้เหมือนจะเศร้าๆยังไงไม่รู้นะ
ใช่
นี่อาจจะเป็นกุมารก็ได้นะพี่กุมารที่
กุมารที่เขา
ที่เขาเลี้ยงเอาไว้อะ
ใช่มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งพี่ แบบตัวเล็กๆไม่เล็กมากก็ดำๆผิวดำเลยอะที่เขาเคยมาที่เขาอ่าจับเด็กนะเขาบอกมาทำบริวารเขาอะ
อ่า ใช่ อืมแต่ผมไม่เห็นนะผมได้ยินแค่เสียงเสียงเหมือนก็แบบคล้ายๆแบบเด็กโอดครวญเหมือนจะร้องไห้ประมาณนี้
ใช่
อ่าไม่รู้ว่าร้องไห้ที่แบบอ่า อาจารย์หรือว่าอาจจะเป็นแม่เลยก็ได้มั้งเพื่อนนะอาจแบบเหมือนว่าอาจารย์ก็เหมือนแม่เหมือนเขาเลี้ยงดูนะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เราก็ ทำอะไรไม่ได้นะผมเองก็มองหาอยู่แต่ว่าก็ไม่เจอตัวเหมือนกันนะพี่
ได้ยินแวบๆแวบๆเลยทุกคน
โอเคเดี๋ยวเรามานั่งรอก่อนนะพี่ก็คาดว่าคืนนี้ก็น่าจะต้องอ่าน่าจะเกือบเกือบมืดไม่มืดก็เกือบมืดอ่ะ
นั่งรอวันนี้กัน ใช่
เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่อ่าต้องบอกว่ากี่โมงแล้วนะเริ่มจะเย็นนะ
ประมาณห้าโมงจะหกโมงได้แล้วพี่
ห้าโมงจะหกโมงแล้วนะเราก็ใช้เวลาหาฟืนนะค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะทุกคน ใช่เดี๋ยวเราก็มานั่งรอก่อนนะ ครับตอนนี้ก็หกโมงกว่าจะ อ่าอันนี้นะพี่จะหกโมงครึ่งแล้วนะผมเองก็ได้นั่งรอกับน้องจินดาได้มาสักพักหนึ่งนะตอนนี้น้องจินดาก็พยายาม สุ่มไฟเข้าไปเรื่อยๆนะเพราะว่าไฟเนี่ยมันก็หมดไปเรื่อยๆนะพี่ อ่าประมาณเนี้ยเราก็ต้องสุ่มไฟคอยสุ่มไฟ ตอนนี้ฝนตกลงมาได้พักใหญ่เลยนะยังไม่หยุดเลยนะ กล้องหน้าผมเนี่ยมัวละ อืมตอนนี้ผมเนี่ยเหนียวตัวมากแล้วก็ตัวเนี่ยเหม็นมากๆนะพี่ เพราะว่าบอกว่าไงอ่ะ อ่า น้ำของศพอะน้ำเหลืองของศพอะกลิ่นมันค่อนข้างที่จะแรงนะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะ นั่งรอกับน้องจินดาสักพักหนึ่งนะพี่คาดว่าตอนนี้ก็เป็นรอบที่สองนะที่เรา อ่าก่อไฟอ่าสุ่มไฟเข้าไปรอบที่สองละคิดว่า รอบนี้น่าจะเผากระดูกจนหมดนะคิดเอาไว้ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งรอกันก่อนนะพี่ ทุกคนครับตอนนี้ก็ อ่าผ่านไปได้พักหนึ่งนะ
ใช่
มันไม่รู้ท้องฟ้าในกล้องในกล้องนี่พอสว่างนะจินดา
โอ้โห ใช่
ตอนนี้อ่าข้างนอกเนี่ยคือมืดมากเลยนะแต่ในกล้องเนี่ยยังสว่างอยู่เลย
ทั้งลมทั้งฝนมาหมดเลยพี่
นี่เออเราก็นี่นะ ตอนนี้เราก็ได้เผาศพไปได้
เผาศพ
อันนี้หนึ่งนะพี่ อืมก็เดี๋ยวเราก็น่าจะ ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะให้พี่ก็คือตอนนี้เป็นไฟรอบที่สองนะ
ใช่ รอบที่สองอะ
ใช่ แล้วเราก็เป็นไฟรอบที่สองเราแล้วเพราะว่า อ่ารอบนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราถ้าเราเผาอีกรอบนึงปุ๊บเราก็จะ กลับเลยนะ
พี่
ใช่
ไม่รู้ว่าพี่เจอเหมือนผมหรือเปล่านะ
เชี่ย จินดา
เงาดำๆทุกคน ไม่รู้ว่าในกล้องจะเจอชัดหรือเปล่านะแต่ผมกับตาเปล่านี่คือเห็นชัดมาก
วิญญาณหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเห็นวิญญาณแล้วที่ เจอลางๆอ่ะ ทุกคนเลย
แป๊บนึง โอ้แป๊บนึงทุกคน โอ้จินดาปวดขาเลย
คือล้มไปเลย ล้มไปแทงบนที่ไหนทุกคน แต่ว่าไม่ถึงพี่
วิญญาณบอกว่าจินดา
ไม่รู้ผมเหมือนวิญญาณนะเพราะมันเห็นลางๆแบบดำๆมืดเลยทุกคน
อยู่อ่ะนู่น
ดูปะ
อ้าว
อ๋อผมเดินไปที่ตรงไหน เริ่มมองแล้วนะ
ไฟเริ่มมอดแล้วทุกคนนี่ไฟรอบสองนะจินดา เพราะว่าแค่สองรอบก็พอแล้วมั้ง ร่างแกก็น่าจะนี่นะขอแค่สองรอบพอแล้วไม่ไหวแล้ว กลับแล้ว
เก็บไม่
เก็บมีดก่อนเร็วๆ ไปเสียง
มาแล้วพี่
ไป รีบทุกคน โคตรเฮี้ยเลยทุกคน เมื่อกี้นะผมไม่รู้ในกล้องนี้เห็นหรือเปล่านะผมว่าผมเห็นนะ ในกล้องก็น่าจะเห็นนะทุกคน
ตรงนี้ก็ถึง
มันนั่งอยู่งั้นนะทุกคน ไป มันขนาดตายไปแล้วเนี่ย ยังเฮี้ยนเลยอะ ทุกคนผมก็จะ ขอตัว เดินทางกลับก่อนนะทุกคน คิดว่าพรุ่งนี้ไหมจีดาหรือว่าวันไหน
วันพรุ่งนี้พี่
เรา เราต้องมาเก็บกระดูกมันเองไง
ใช่เดี๋ยวพันพันพันป่าเนี่ย
เออได้ ก็ต้องผมคิดว่ามันน่าจะไหม้หมดนะเพราะว่าไฟกองนี้เป็นกองที่สองนะที่เราก่อไว้
ใช่
เป็นฟืนกองที่สองละ ก็โอเคเดี๋ยวผมน่าจะขอตัว รีบเดินทางกลับก่อน